เราทำงานมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนถึงวันนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เราก็ยังได้ทำงานแล้วก็ให้ผ่านขั้นตอนด้วยความรอบคอบค่ะ แม้แต่ต้องเดินเท้าเนี่ยดิฉันก็ได้ปฏิบัติอย่างที่ดิฉันคิดว่าทุกๆคนก็เห็นสมควรด้วยว่าก็คือไปเคาะประตูบ้านเลยนะคะ ถามเลยว่าตรงนี้หลังคาแม้แต่เป็นรูนิดเดียวเราก็ซ่อมให้ทันที อย่างเช่นที่จังหวัดอุบลนะคะ เราเองก็มีการบูรณาการร่วมกับทางอาชีวะให้มาลงในพื้นที่ เรามีอุปกรณ์ให้ แล้วก็ให้น้องๆที่เป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยมาเปลี่ยนได้เลย ก็ทำให้การแก้ไขจากจังหวัดอุบลที่ตอนแรกเนี่ยมีการสั่งจ่ายใช้เงินนิดเดียวตอนนี้ก็คือสำรวจครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปด้วยความคืบหน้าที่ดีนะคะ ดิฉันเองนะคะในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีหน้าที่ในการดูแลในเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะ ในการดูแลเยียวยาเนี่ยก็ได้ติดตามปัญหานี้มาโดยตลอดเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาที่ดิฉันเองนั้นก็ได้มีโอกาสนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะ ว่าขั้นตอนในการที่จะดำเนินการนั้นจำเป็นเร่งด่วนในเรื่องของการอพยพมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยค่ะ พี่น้องประชาชนก็คือเข้าศูนย์อพยพในส่วนนั้นก็สามารถที่จะใช้เงินที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะทางอปท.สั่งจ่ายได้ทันที ยังมีในส่วนของการที่เราได้รับการช่วยเหลือนะคะจากทางภาคเอกชนค่ะ มีการไปมอบบ้านน็อกดาวน์นะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่บ้านเสียหายทั้งหลัง ให้เขาได้มีพื้นที่ในการที่จะพักพิงชั่วคราวในระหว่างที่บ้านสร้างอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตได้นำเสนอให้ทางท่านสมาชิกนั้นได้รับทราบว่าเราเองมีความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างดีที่สุด แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของชรบนะคะ อสส หรือแม้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่ท่านเองนั้นได้ทราบดีว่าในช่วงที่ประสบภัยเขาได้ลงพื้นที่กันอย่างหนักในการอพยพพี่น้องประชาชนออกมาจากบ้านเรือนไปอยู่ที่ศูนย์ ดิฉันเองคิดว่าเป็นการดีที่ทุกคนนั้นได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่าเราต้องดูแลกลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้ให้เขาได้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจให้พี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ